สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องหลานปู่ดันครับ วันนี้งานทอยครับ วิ่งประมาณสองร้อยเมตรถึงไม่ดอก อันนี้ก็รถหลานปู่ดำสองคันครับคันหนึ่งกับคันสอง ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายครับ ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนเลย วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอจอมพระครับ เป็นงานเที่ยวครับ เป็นงานทอยจากข้างหลังครับเอาดินไปใส่ข้างหน้า ตรงปากทาง คันหนึ่งไปแล้วครับ วันนี้วิ่งสามคันครับ น้ำเงินสองแดงหนึ่ง สำหรับแมคโครครับก็เปลี่ยนปั๊มมาใหม่ครับ เบิกใหม่เลย เค สาม วี วันนี้เราก็จะมาเก็บงานครับงานตรงนี้น่าจะสองวันสองวันน่าจะเสร็จครับ ขึ้นรถครับขึ้นรถ งานวิ่งไกลครับ ถอยจากข้างหลังไปใส่ข้างหน้า วิ่งสามคันรถปกติมีห้าคันครับ นี่ครับ เป็นงานเก่าของเราครับตั้งแต่ปีที่แล้วครับ มาทำช่วงหน้าฝน ช่วงนั้นทำยากมากครับหน้าฝน เป็นงานเก็บงานนะครับเทตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อเดี๋ยวจะเอารถไถมาดันอีกรอบหนึ่ง วันนี้วันนี้คนแจกตัวไม่มาครับ นับเองครับขับเองนับเอง สำหรับคนชอบขับรถครับผมว่าขับรถดั้มก็สนุกดีนะครับ เพลิดเพลินดีครับ เหมือนผมก็มาขับวันอาทิตย์ครับ ให้ลูกน้องหยุดพักผ่อนหนึ่งวัน ลูกน้องติดธุระ เราก็มาขับครับ ขับไปเรื่อยๆครับ พอได้ค่างวดเหลือเงินใช้ นิดๆหน่อยๆครับ นี่ครับพื้นที่ที่เราขุดเสร็จแล้ว เป็นป่ายูคาครับ ถอดเสื้อครับครับไม่ใช่ไม่ใช่ร้อนนะครับยังไม่อาบน้ำครับ ทีมงานคนสะอาดครับน้ำไม่ค่อยอาบ วันนี้ครับวิ่งก็น่าจะได้คนละสามสิบกว่าเที่ยวครับ เมื่อวานโรงงาน เมื่อวานย้ายรถมาครับจากลำดวน มาถึงนี่สิบเอ็ดโมงครับเลิกงานสี่โมงกว่าๆได้คนละ เกือบเกือบสามสิบ เมื่อวานรถวิ่งสองคันครับ วันนี้มาเพิ่มหนึ่งคันผมมาเพิ่มครับ เมื่อวานไม่ได้มา มาดูการเที่ยวครับใส่ไปกี่ตักครับอันที่สี่ตักแล้วนะครับ ทีมงานแต่ละทีมงานก็ใส่ดินไม่เหมือนกันครับ มาดูทีมงานเราครับใส่กี่ตักครับ ห้าแล้วครับ หกครับ เจ็ดตัก แปดตัก กาวตา เก้า